มีอะไร
เหมือนที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจาง
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสิริฐศรี
เก ดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้
ทุกสิ่งกำหนัดนั้นสถิตสถานตั้งเอาไว้
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ถึงวันแตกส
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ผู้ปฏิบัติ
ใจเจ้าชายสุขหลงว่าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งดี
ทิ้งละไปแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกรกิริยา
วันนี้ เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
เข็นกายจนหิวโหยร้องและสุดสังเวท
ี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
นา แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่าง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
การเวียนจากมังกรจักรวาล
ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง
หนทางที่จะว่ายพา
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
สงสารมัน หมด
ธัมโมสุจินโน
ลง
สุขมาวหติ
สายกินที่ดีนั้นทางลอยให้มันเริ่มหย่อนลง
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
ละเลยและลืมหลงตั้งวงสังเวียนเป็นต้นไกี
นาทุคติงคัจฉติธรรมจาร
แต่สายกินที่
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
จนมาก
ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันศีล เป็นวันพระ เป็นวันสำคัญของเราชาวพุทธ เป็นวันที่เราจะต้อง สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีเป็นกรณีพิเศษ เพื่อชีวิตที่ดีงามเจริญรุ่งเรืองของตัวเราเอง ถ้าเราทำความดีน้อยแต่ทำด้วยความตั้งใจ ผลแห่งความดีนั้นก็จะมาก เพราะเหตุว่าวันนี้นะมันเป็นวันเป็นวันดี เป็นวันมงคลยิ่ง แต่ถ้าเราทำในทางตรงกันข้าม เราทำความชั่ว เราทำบาป แม้เพียงเล็กน้อย แต่เจตนานั้นรุนแรง ก็จะส่งผลให้เราได้รับผลแห่งบาปนั้น มากมายทีเดียว ดังนั้นเราก็เลือกเอาว่าเราจะทำดีสร้างบุญสร้างกุศล หรือว่าจะสร้างบาปสร้างความชั่ว ให้เกิดขึ้นกับตัวเรา ถ้าสร้างบุญสร้างกุศล ก็จะเป็นสี จะเป็นสง่า ทำให้ชีวิตเราเด่นขึ้น ทำให้ชีวิตเรางดงามยิ่งขึ้นไป ทำให้ชีวิตของเราได้สะอาดบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราเลือกเอาทำบาป ทำกรรม ทำความชั่ว ชีวิตเราก็จะตกต่ำมากยิ่งขึ้น ท่านทั้งหลายก็คงจะเดินทางกลับถึงที่ทำงานเริ่มทำงานเรียบร้อยแล้ว แต่บางคนกลับไม่ถึงนะกลับไม่ถึงที่ทำงานไปถึงที่โรงพยาบาลก็มีไปถึงวัดก็มี ทำทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะก็เพราะว่าประสบอุบัติเหตุ ต้องไปเจรจาความกันที่โรงพักบ้าง ไปที่โรงพยาบาลบ้างไปรักษาเนื้อรักษาตัวเพราะประสบอุบัติเหตุ เมาไปในขณะที่ขับรถไปก็กินกันไปด้วย เรียกว่า ทั้งขามาขากลับเมากันตลอด ก็ได้รับประสบอุบัติเหตุไม่ได้ไม่ได้มีความระมัดระวัง เรียกว่าไม่เอาพระไปด้วย โบราณคนเฒ่าคนแก่ทั้งหลายท่านจะสอนลูกสอนหลานตลอดว่าอีหนูเอ้ยไอ้หนูเอ้ย เวลาไปไหนเนี่ยให้เอาพระไปด้วยนะให้เอาพระไปด้วย บางคนก็เข้าใจคิดว่าให้เอาพระไปด้วยเอ้ยไปขอพระจากหลวงพ่อที่วัด อ้าวไปขอพระขอน้ำมนต์ขอด้ายสายสิญจน์ เอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาไปฝาก ฝากเพื่อน ฝูงทั้งหลายที่ไม่ได้มาด้วยก็เอาไปเยอะแยะเลย แต่ก็อุบัติประสบอุบัติเหตุก็โทษหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ดูแลหลวงพ่อไม่ปกปักรักษา แล้วก็ บางคนก็เอาขอพระแล้วเอามาไว้ที่คอด้วยเอาไว้ที่รถด้วยนะก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่อีก นะ มีการยิงกันฆ่ากันนะ ก็เพราะว่าไปไหนมาไหนไม่เอาพระไปด้วย พระในที่นี้ก็คือ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยนั่นแหละคุณงามความดี คุณธรรมที่จะนำตนให้เราปลอดภัยที่จะนำตน นำตัวเราเนี่ยให้หลุดพ้น จากความทุกข์ความเดือดร้อนนี่คือพระ เวลา เราเอารถไปเจิมที่วัดหลวงพ่อท่านก็จะเจิมให้อยู่สามตัวหลักๆนะ มะอะอุนะมะอะอุเพียงเลยนะ แล้วก็รดน้ำมนต์ให้ชยันโตโพธิยามูเลนะไปไหนมาไหนให้มีความชนะนะนะ จริงๆชยันโตโพธิยามูเลคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้รับชัยชนะแล้วที่ โคนต้นศรีมหาโพธิ์คือเอาชนะมารชนะกิเลส เราก็เอาพระคุณเหล่านี้นี่ เอาพระคุณเหล่านี้นี่มาไว้ที่ใจเราคือนิมนต์พระมาไว้ที่ใจเอาพระไปด้วยคือเอาพระไว้ที่ใจ เอาห้อยไว้ที่ใจสร้างพระภายใน ไม่ใช่เอาพระภายนอกนะพระภายนอกถึงจะห้อยคอขนาดไหนหลายองค์ขนาดไหนนี่ มันก็ไม่รอดปลอดภัยหรอก บางทีเนี่ยบางรถแต่ละคันเนี่ยไปวัดโน้นก็เอาวัดนี้ก็เอาขึ้นไปบนรถนี่เต็มเลยเนี่ยมีทุกวัดเลยอยู่บนหน้าหน้ารถ มีทุกวัดมีหลายยี่ห้อมีหลายแบบหลายอย่าง องค์เล็กก็มีองค์ใหญ่ก็ก็มีนะบางทีคอนโซลด้านหน้าเนี่ยแอ่นไปเลยก็มีเพราะว่าหนักหนักพระมากอันนั้นคือพระภายนอกนะ พระภายนอกไม่สามารถที่จะป้องกันให้เราปลอดภัยได้นะ เราต้องรักษาพระภายนอกเสียอีกไม่ให้คนมาลักมาขโมย นะเห็นไหมตามวัดวาอารามต่างๆพระภายนอกนั่งเต็มเลยนะนั่งเต็มเลยพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆเท่านั้นแล้วก็ยังมีคนมาตัดศีรษะเอาไปขายตัดเศียรเอาไปขาย เรามองพระภายนอกนะเพื่อสร้างพระภายในให้เกิดให้มีขึ้น นะที่เราไปเจิมรถนะที่หลวงตาบอกว่า หลวงปู่หลวงพ่อท่านก็จะเขียนอักขระอยู่สามตัวมะอะอุนะไว้บนอ่าไว้บนเพดานไว้บนหัวของเรานะ บนหัวตรงที่เรานั่งที่คนขับนะก็จะอ่าด้านบนนะด้านบนเพดานของ เก๋งรถนะท่านก็จะเขียนไว้เป็นอักขระแล้วก็ ทำเป็นแหลมๆทำเป็นรูปตัวยันแหลมๆมะอะอุนะคืออะไร อ่าอะก็คือมะนี่มะนี่ไหมท่านเอาท่านเอามะขึ้นก่อนจริงๆมันมันจะต้องเป็นอะอุมะ นะอะนี่ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระคุณของพระพุทธเจ้า พระคุณของพระรัตนตรัยพระคุณของพระพุทธก็คือพระมหากรุณาธิคุณพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณ นะให้มีพระสามองค์นี้ ให้ระลึกถึงพระสามองค์นี้พระพุทธองค์ให้อยู่ในใจเราตลอด นะพระมหากรุณาธิคุณไปไหนก็ให้มีกรุณามีใจกรุณาต่อผู้คน อย่างหงุดหงิดนะอย่าโกรธขี้โกรธขี้โมโห เวลาไปไหนมาไหนจะคบกับใครจะเกี่ยวข้องกับใครจะไปสู่สถานที่ใด อย่าขี้โกรธขี้โมโห นะให้มีสติตลอดนะให้มี ใจกรุณาสงสารนะแล้วก็มีพระ ปัญญาให้มีปัญญาใช้สติใช้ปัญญาอย่าใช้อารมณ์ แล้วก็ มีความบริสุทธิ์ใจอย่าคิดไปเพื่อที่จะกอบโกยคิดด้วยความโลภคิดด้วยความหลงคิดด้วยความโกรธต่อผู้อื่นนี่นี่พระองค์แรกนี่ คือพระพุทธเจ้าอย่างที่สองคือพระธรรมนะ อาอุพระธรรมนี่สูงสุดละ สูงสุดในโลกาแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เคารพพระธรรม พระธรรมคือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาแค่สติตัวเดียวเนี่ยเอาแค่สติตัวเดียวเราก็รอดปลอดภัยแล้วจะไปไหนมาไหนจะไปคบกับใครจะไปเกี่ยวข้องกับใครจะไปสู่สถานที่ใด ถ้าเรามีพระสติองค์เดียวรอดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็จะระมัดระวังถ้ามีพระสติตัวเดียวนี่นี่เป็นพระภายในที่เราจะต้องสร้างให้มีขึ้นในจิตในใจของเราและพระองค์ที่สามคือ อ่ามะมะก็คือมหาสังฆะนี่หรือพระสงฆ์พระอริยสงฆ์เจ้าผู้ประพฤติดี ประพฤติดีสุปฏิปันโนประพฤติดีปฏิบัติดีนะ ประพฤติดีปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรงปฏิบัติซื่อตรงปฏิบัติซื่อสัตย์ ยายะปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากความทุกข์ปฏิบัติด้วยปัญญาเพื่อที่จะเอาหลุดพ้นจากความทุกข์ สามีจิปฏิปันโนปฏิบัติเหมาะสมนี่เราน้อมนึกเอา มาไว้ในจิตในใจเราคุณของพระอริยสงฆ์นี่ถ้าเราปฏิบัติดีประพฤติดี ปฏิบัติเพื่อด้วยปัญญาปฏิบัติตรงซื่อสัตย์ ไม่คิดโกงไปไหนมาไหนก็แล้วแต่เราก็จะรอดปลอดภัยร่ำรวยด้วยล่ะถ้าเรามี พระภายในทั้งสามองค์นี้คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองนะนี่เป็นพระภายในเอาสร้างพระภายในไว้ เอาตั้งไว้ในรถนะตั้งไว้ในใจเราเนี่ยแหละนะมีญาติมีโยมนะมาให้หลวงตามาให้หลวงตาเจิมให้นี่แหละ หลวงตาก็ลองนั่งรถกับเขาดูเขาก็ขับดีเรียบร้อยนะขับดีเรียบร้อย พอขับไปขับมาขับกลับมาส่งที่วัดหลวงตาก็บอกว่าอ้าวเรียบร้อยแล้วเจิมเรียบร้อยแล้ว เจิมยังไงล่ะครับยังไม่ได้เขียนอะไรให้เลยนั่นแหละเธอเนี่ยขับรถดีมากเลยไม่กระ ไม่กระโชกไม่กระชาก นะจะเบรกก็เบรกนิ่มๆโอ้ไปเรียบร้อยนี่แหละเธอมีพระอยู่ในใจแล้วนะเธอไม่ต้องเจิมแล้วล่ะเจิมที่ใจเธอเรียบร้อยแล้วมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในจิตในใจแล้วพระพุทธเนี่ยเธอขับรถด้วยความตื่นรู้เบิกบาน นะพระธรรมเนี่ยเธอขับด้วยสตินะไม่ประมาทเนี่ยพระสงฆ์ เธอขับด้วยมีจิตใจซื่อตรงไม่คดไม่โกงไปตามเลนของตัวเองไม่ไปแซงหน้าแซงหลังนะอยู่ในกฎกติกานะของจราจร อย่าเรียกเรียกว่าเธอนี่ผ่านเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปเจิมที่ไหนก็ได้ เนี่ยเรียกว่าถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เอาพระไปด้วยตลอดเราก็จะรอดปลอดภัย คือพระภายในไม่ยุ่งยากด้วยถ้าเราเอาพระภายในไปแต่ว่าพระภายนอกนี่ต้องตั้งตรงโน้นตั้งตรงนี้ต้องไป หาหิ้งใส่ หาที่ตั้งไว้ หาที่เก็บเนี่ยมันลำบากลำบนยิ่งใน ทุกวันนี้คนก็นิยมนิยมสร้างพระสร้างพระองค์ใหญ่ๆหรือแม้กระทั่งในวันเกิดเนี่ยสร้างพระองค์เล็กๆตามชุดสังฆทานก็มีพระพระพลาสติกก็มีพระไฟเบอร์พระอะไรต่างๆนะเยอะแยะเลยทุกวันนี้เนี่ยเรามาสร้างพระภายในในใจของเราเนี่ยจะดีกว่าเราจะรอดปลอดภัยอบอุ่นใจด้วย อย่างเช่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่หลายท่านหลายคนไปสร้างพระภายใน ไปปฏิบัติธรรมเอาพระภายในเข้าสู่จิตสู่ใจทำให้จิตใจมีพลังบวกเกิดขึ้นที่จะไปทำงานทำการต่างๆนะเวลาไปเจรจากับใครไปพูดกับใครเมื่อมีพระภายในก็จะพูดเพราะๆนะพูดสมัครสมานสามัคคีพูดด้วยจิตเมตตา เวลากระทำก็ทำด้วยจิตเมตตาไม่ทำด้วยเพื่อที่จะ มุ่งมุ่งร้ายทำลายชีวิตผู้อื่นเพื่อจะลักไปขโมยไปทุจริตฉ้อโกงเนี่ยไม่มี เพราะว่ามีพระภายในแล้วนะพระภายในจะสร้างชีวิตของเราให้มีความก้าวหน้า ให้มีความเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นเรามาสร้างพระภายในมีพระภายในพกพระภายในไปที่ไหนๆตลอดเราก็จะได้ปลอดภัย ไม่ มีความกังวล นักการเมืองก็ก็เหมือนกันผู้นำทุกระดับทุกสถานที่คนทำงานทุกระดับทุกที่ทุกแห่งถ้าเรามีพระภายในชีวิตของเราก็จะปลอดภัยมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปมาสร้างพระภายในให้เกิดขึ้นในจิตในใจเราเถอะชีวิตเราจะก้าวหน้าตื่นตัวว่องไวอยู่ตลอดธรรมะสวัสดีเจริญพร